สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาชมนะครับแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะฮะอำเภอนาแกเอ่อเป็นสวนของพี่ธงชัยนะครับซึ่งพี่ธงชัยนี่ทำงานที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ซื้อต้นกล้ามาปลูกที่นี่นะครับโดยมีพี่ชายนะครับแล้วก็ญาติทางอำเภอนาแกเนี่ยปลูกและดูแลให้ก็คืออันนี้เป็นปลูกเป็นธรรมชาตินะครับแบบธรรมชาติให้โตธรรมชาตินะฮะคือเขาปลูกลักษณะของเป็นป่าเลยนะสวนนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีแปดเดือนนะครับเกือบสองปีแล้วแต่ว่า ดูขนาดลำต้นเขาก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องให้ใหญ่โตอย่างรวดเร็วสวยงามตรงๆอะไรไม่ต้องนะฮะคือเอาแบบธรรมชาติกันเลยครับสวนนี้ก็จะมีดูแลใส่ปุ๋ยอะไรบ้างนิดหน่อย วัชพืชก็กำจัดบ้างนิดหน่อยจะไม่ไม่ไม่อะไรมากมาย คุณพี่ครับตัวนี้ตัวนี้คุณพี่รู้ใช่ไหมครับว่าต้นนี้คืออะไรฮะ
ไม้พยุงครับไม้พยุง
ไม้พยุงแต่เป็นพยุงสายพันธุ์จีนสายพันธุ์เวียดนามเนาะ
พันธุ์ สายพันธุ์เวียดนามครับ
ครับผมมันจะเป็นพยุงสายพันธุ์นอกนะครับซึ่งซึ่งไม่ใช่พยุงสายพันธุ์ไทยเพราะพยุงสายพันธุ์ไทยเนี่ยมันจะติดเรื่องปัญหากฎหมายนะครับติดมติคอรอมอสองห้าหนึ่งมันห้ามส่งออกนะครับห้ามส่งออกพยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทยในเมื่อเราห้ามนะครับกฎหมายห้ามส่งออกพยุงไทยก็มีการลักลอบกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าที่แน่ๆตรงนี้นะครับปลูกพยุงถูกกฎหมายกันนะฮะปลูกพยุงถูกกฎหมายกัน อยากจะถามคุณพี่อีกครั้งนะครับว่าตรงนี้เป็นเป็นหมู่บ้านอะไรตำบลอำเภอครับ
บ้านตรงนี้นะครับเป็นหมู่บ้านชื่อบ้านยางคำฮะ
บ้านยางคำ
บ้านยางคำตำบลหนองบ่อ
ตำบล ตำบลหนองบ่อ
อำเภอนาแก
ครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะฮะ
จังหวัดนครพนม
อันนี้ถือว่าใกล้ชายแดนลาวไหมฮะนาแกนครพนม
นาแกตรงนี้โหไกลครับไกลไกล
ไกลยังไกลนะฮะเพราะว่า
ครับไกล
มันยังไม่ไม่ได้ติดชายแดนนะครับไม่ได้ติดแม่น้ำโขงก็ค่อนข้างจะไกลเข้ามาข้างในหน่อยใกล้ใกล้ใกล้เทือกเขาภูพานไหม
ติดเขตสกล ติดเขตสกลเลยเขตต่อเขตสกลครับ
ติดเขตสกลเลย ครับผมก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าติดเขตสกลก็คือเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตอนบนนะฮะตอนบนซึ่งติดกับประเทศลาวเหมือนกันอำเภอจังหวัดนครพนมนะแต่ว่านาแกก็ขยับเข้ามาหน่อย นะครับก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าโตเร็วนะครับสำหรับสำหรับผมเนี่ยถือว่าโตเร็วสำหรับพี่คิดว่าโตเร็วไหมฮะ
ตัวเร็วครับเนี่ยขนาดนี้ปีกว่าเกือบเกือบสองปี
ปีกว่านะครับปีประมาณปีแปดเดือนโตได้ขนาดนี้ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะฮะสามเมตร
เกือบเท่าแขนเลยเนี่ย
เอ่อ ตัวนี้เข้าแก่นเร็วนะครับสามปีจะเข้าแก่นเริ่มเข้าแก่นละสามปีนะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็แพงที่สุดอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะตอนนี้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยปลูกกันหมดแล้วนะครับทุกจังหวัดแล้วอันนี้เราพามาดูวันนี้ก็ไปที่ สกลนครนะฮะสกลนครก็อำเภอพังโคนแล้วก็วานอนนิวาสนะฮะแล้วเราก็มาที่นาแกนครพนมแล้วพรุ่งนี้เราก็ไปมุกดาหารเราไปดูนะครับไปตรวจเยี่ยมลูกค้าว่าลูกค้าแล้วก็เกษตรกรที่ นำต้นกล้าไปปลูกเนี่ยการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างอันนี้ถ่ายทอดจากเรื่องจริงนะครับทุกอย่างเป็นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่เราพาไปดูนะฮะอยากให้เห็นว่าแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเขามีแนวคิดยังไงเกษตรกรมีแนวคิดยังไงเกษตรกรสนใจที่จะปลูกตัวนี้จริงไหมแล้วมันปลูกได้ผลไหมนะครับสำคัญมากปลูกได้ผลไหมก็คือมันโตไหมสำหรับพื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าโตนะฮะโตอันนี้คือเขาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ปลูกแบบ แบบการจัดการที่ดูแลดีมากก็จริงนะครับก็มีการใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับพี่
ใช่ครับใช่
ใส่ใส่บ้างเหมือนกันนะ
ก็มี ปุ๋ยคอก
ครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเอาวัชพืชออกอะไรดูแลมากมาย
เอาออกแล้วเนี่ยกำลังเริ่มมาออกแล้วเนี่ย
อ๋อกำลังเริ่มมาออกนะฮะกำลังเริ่มมาออก
ไปไล่มาจากทางนั้น
ครับแล้วพี่ธงชัยมีเวลามาดูบ้างไหมครับเนี่ย
โอ้ปีหนึ่งเข้ามาตอนติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยมาหลายครั้งนะครับปีหนึ่งสามสี่ครั้ง
อ๋อปีหนึ่งสามสี่ครั้งนะครับคือเจ้าของอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะส่งตังมาให้อ่าเอาข้อมูลมาให้แล้วก็เอาต้นกล้ามาให้นะครับปลูกตรงนี้ก็อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆเราไม่ต้องใช้เวลาสมมุติว่าท่านอยู่ที่ทำงานที่ต่างจังหวัดนะฮะ แล้วท่านทางบ้านต้องการจะปลูกแบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ได้ผลนะฮะพูดถึงว่าอนาคตในภายภาคหน้าของเจ้าของสวนนะครับพี่ธงชัยรับรองว่าได้แน่นอนได้แน่นอนว่าไม้ชนิดนี้มันแพงที่สุดในตลาดจีนนะครับราคายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ราคาในประเทศจีนต้นละนะครับสิบปีผ่านไปต้นละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทในประเทศจีนนะต่อต้นนะถือว่าแพงมากแต่ว่าสมมติในประเทศไทยเนี่ยถ้าต้นละหมื่นนะครับสิบปีปลูกแค่สิบปีมันก็ถือเวลาถึงคิดว่าเป็นเวลาที่รวดเร็วนะสิบปีนี่เร็วมากพี่คิดว่าเร็วไหมครับสิบปีนี่ขุดขายได้เลย
สิบปีนี้ใช้ได้เลยเลยครับ
ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นี่คือเขาทำกันทุกจังหวัดแล้วครับเขาทำกันทุกจังหวัดตอนนี้มันก็มีแปลงสาธิตนะครับที่จังหวัดน่านใครสนใจไปดูได้นะที่จังหวัดน่านเนี่ยมันจะมีแปลงสาธิตมีต้นอายุห้าปีหกปีให้ดูนะครับใหญ่มากต้นประมาณอย่างเงี้ยนะครับใหญ่จริงๆก็ให้ท่านไปดูของจริงที่นู่นก็ได้แล้วต้นที่สามปีเข้าแก่นก็มีให้ดูที่น่านนะครับสามปีตัวนี้ก็ปีแปดเดือนนะครับเหลืออีกอ่าเหลืออีกปีกว่าก็เข้าแก่นละ เริ่มเข้าแก่นนะครับแล้วก็แก่นมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆพอครบอายุสิบปีสามารถขุดขายได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้มีคนปลูกบ้างไหมครับเจ้าอื่นๆรายอื่นๆยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยครับ แบบนี้ยังไม่มี
อันนี้ก็คือเป็นแปลง
นี่เป็นเจ้าแรก
แปลงสาธิตแปลงแปลงแรกนะครับในอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมแต่ที่จริงแล้วนะครับของบริษัทหงมู่นะฮะก็มันมี เกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกเยอะนะครับแล้วก็ปลูกหลายหลายท่านหลายรายเดี๋ยวเราจะค่อยๆตามไปเยี่ยมในอำเภออื่นๆของนครพนมเช่นเดียวกันนครพนมนี่ก็มีมีหลายอำเภอนะฮะมีหลายๆที่ที่เขาสนใจแต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้จักกันยังไม่เป็นเครือข่ายยังไม่รู้คุณพี่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไรตัวนี้ ตัวนี้นี่มันคือไม้ ไม้พยุงสายพันธุ์จีนนะฮะซึ่งเป็นพยุงถูกกฎหมายพยุงถูกกฎหมายหมายหมายความว่าทุกต้นเนี่ยคุณพี่ธงชัยแกจะรู้นะฮะว่าทุกต้นเนี่ยมันมีใบรับรองสายพันธุ์ออกโดยกรมวิชาการเกษตรนะครับใบรับรองสายพันธุ์อ่าซึ่งตัวนี้มันเป็นไม้เศรษฐกิจมันไม่ใช่ไม้ป่าไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามของไทยคือมันเป็นไม้นอกคล้ายๆไม้ยูคานะฮะมันเป็นไม้มาจากต่างประเทศแล้วมาปลูกในเมืองไทยเพราะฉะนั้นกฎหมายไทยไม่ได้ออกให้มันเป็นไม้ห่วงห้ามเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผิดกฎหมายไทย แต่เวลาจะส่งออกต่างประเทศมันจะต้องมีใบที่ ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร บัญชีสองนะฮะ แล้วคราวนี้ใบนี้จะสามารถที่จะ ขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกแล้วส่งออกไปยังประเทศจีนหรือประเทศปลายทางประเทศยุโรปอเมริกาได้หมดทุกประเทศนะฮะขออย่างเดียวว่าให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกตัวนี้ถูกต้องแน่นอนนะฮะพี่ธงชัยครับอ่านี่ผมมาดูให้แล้วนะมาดูให้แล้วมาดูที่นี่เลยก็ติดต่อกันตลอดนะครับว่ากับทางทีมงานนะฮะว่าอ่าสนใจที่จะมาดูต้นที่พี่เอามาปลูกว่าปีกว่าเกือบสองปีนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับปลูกแบบธรรมชาติครับก็ไม่ได้มันมีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถือว่าเป็นบำนาญสำหรับพี่ธงชัยบำนาญ บำเหน็จก้อนโตนะครับตอนที่เวลาเราออกมา ไปทำงานที่กรุงเทพมหานครนะครับกลับมาบ้านสิบปีผ่านไปโอ้โหตัวนี้เป็นเงินขึ้นมาเนี่ยก็โอเคนะฮะเป็นอนาคตต่อไปสำหรับวันนี้กลับขอบพระคุณพี่มากครับ ขอบพระคุณพี่มากครับแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ธงชัยนะครับที่กรุณาให้เรามาชมนะครับสวนเนี่ยเป็นเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยที่เขากำลังปลูกกันอยู่ในทุกจังหวัดนะครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ